อาหารยามฉุกเฉินนะคะ เห็ดที่เราซื้อมาเราก็นึ่งหรือต้มไว้นะคะ แล้วหมูสามชั้นเราก็นึ่งแล้วใส่ ต้มพอเปื่อย แล้วก็ใส่ถุงไว้ค่ะ เนี่ยพอเรากลับมาก็ซอยตะไคร้ เอ่อ หอม ใส่เข้านะคะ แล้วก็มี พริกน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ เดี๋ยวก็ใส่คลุกไปนะคะ <coughs> ลวกแล้วมาล็อกน็อกน้ำเย็นนะคะ เดี๋ยวไปหั่นใส่ จะได้มีผักค่ะ เนี่ยเรามี หูหมู กับเห็ด ต้ม นะคะ เราต้มแล้วเราก็ใส่ถุงไว้ กลับมาจากต่างจังหวัดไม่ต้องแวะ ข้างทางหรอกค่ะ เนี่ยก็ปอกหอมซอยหอมตะไคร้เข้า แล้วเรามีน้ำจิ้ม ซีฟู้ดเนี่ยค่ะ เดี๋ยวก็ใส่ไปแล้วก็คลุก หั่น ถั่วพูก็ไปลวกแล้วน็อกน้ำนะคะมะเขือเทศมะเขือเทศก็หั่น แล้วเก็บใบสะระแหน่ที่ต้นกับพริกมาค่ะ มีน้ำปลาพริกเดี๋ยวเราก็ชิมรสเอานะคะ สามรสเปรี้ยว เค็มหวานค่ะ
เขียวหวาน
เราก็บีบใส่ไปครึ่งลูกก่อนไม่พอก็บีบอีกครึ่งลูก ไม่ต้องใส่น้ำตาลนะคะ แล้วเดี๋ยวคลุกค่ะ น้ำพริกซีเขียวหวานใส่ทั้งลูกนะคะ
ส้ม
มันไม่เค็มก็เติม เอ้น้ำปลาพริกเข้าไปค่ะ ที่เราทำไว้ได้สามรสนะคะ
ให้มันได้ค่ะ
จะเปรี้ยว เค็มหวานนิดหน่อยค่ะ
ข้าว
ก่อนจะไปข้าวเราหุงไว้เหลือก็ตัก ตักใส่ภาชนะไว้ค่ะ ถึงเวลาก็มาอุ่น
เราก็ได้ข้าว
ได้ยำง่ายๆนะคะ ยำถั่วพูกับหูหมูกับเห็ด ค่ะ ก็รอดตายไปหนึ่งมื้อแล้วค่ะ ดิฉันเป็นคนกินป้าน้องเป็นคนกินง่ายๆค่ะ นี่คือวิธีแก้ปัญหาเฉพาะหน้า สนใจ กด ไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ จานไว้ค่ะ นะคะ แค่นี้ก็ได้อาหาร อร่อยมื้อนึงแล้วค่ะ กลับมาเหนื่อยๆ ไม่ต้องไปแวะข้างทางนะคะ ไปเขาใหญ่มาค่ะ สองคืนค่ะ